บิ่งบ่อนนี้พี่น้องท่วมหัวเลย นี่ข้อดีของการเกี่ยวข้าวล้มก็คือ บ่เมื่อยเนาะเพราะว่า เฮานอนเกี่ยวน้ำข้าวเลยพี่น้องเพราะว่าข้าวนอนเฮาก็นอนเกี่ยวเลยป๊าดโตพี่ มาอีกแล้วเจออีกแล้ว นี่พี่น้อง เออใกล้สิเบิดยามเพิ่นแล้วพี่น้อง บ่แม่นเพิ่นไข้ออกแล้วบ่เนาะหนู อ๋อบรรยากาศดีขนาดเลยสิมาเกี่ยวข้าว พันธุ์ไทยฮอบสองพี่น้อง สบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องทางฝั่งลาวฝั่งไทยและต่างประเทศ มื้อนี้ก็เป็นมื้อสันวันดีเนาะพี่น้องเป็นมื้อที่สิลงเกี่ยวข้าวพันธุ์ไทยฮอบสองว่าซั่นซะพี่น้อง มื้อนี้ก็คือคือฝนสิตกแต่ว่าเบิ่งในสภาพอากาศแล้วบ่มีฝนเนาะพี่น้องมื้อนี้เนาะ
บดหนาว
แต่ก็บดแล้วก็ลมหนาวพี่น้องมื้อนี้น่ะ หนาวตั้งแต่เช้าๆเลยเขาก็เลยว่าโอ๊ยบรรยากาศดีพากันตื่นแต่เช้าเนาะพี่น้อง ตอนนี้เป็นเวลาหกโมงเช้าพี่น้องสิพากันมาเกี่ยวข้าวนี่พี่น้อง หนึ่งสองสามแล้วก็มีหน้าเที่ยวแซมนำเนาะมามาพี่น้องเลยมาเกี่ยวข้าวมื้อนี้ อังเปาก็มาเกี่ยวข้าวนะคะ ก็คือห่วงมันจะล้มโน้มไปทางนี้เนาะพี่น้อง ห่วงมันโน้มไปทางนี้เราก็ต้องเกี่ยวจากทางนี้ไป อันนี้ก็คืองัว เอางัวปล่อยใส่บ่อนที่อันบ่ได้ปล่อยเนาะมัดใส่ให้มันกินบ่อนที่เราเกี่ยวตอนนั้นนะพี่น้อง
เกี่ยวเลย เกี่ยวเลย
อื้อหือ
เกี่ยวบ่เข้า
เกี่ยวบ่เข้าพี่น้อง ปอ คือเกี่ยวตัวที่น้องตัวเกี่ยวใช้เกี่ยวตอนนั้นนะมันบ่เห็นพี่น้อง คือตอนนั้นตัวนั้นมันจะเป็นเกี่ยวเก่าเนาะอันนี้ค่ะเฮาอันเฮาผลนะเด้อพี่น้องคือผลให้มันคมแล้วแต่มันไม่คมเอามาลงน้อยเกี่ยวมาลองมึงดู มันบ่เข้านะพี่น้องดึงก็บ่ขาดป้าเฮ็ดได้สิแล้วบัดนี้นะ น้องไปไปตามหาเกี่ยว เกี่ยวหยกโปที่ว่า เอฟ ซี มันบอกนะพี่น้อง เกี่ยวน้องน้อยไข่เนี่ยเจ้าเกี่ยวน้องตัวเกี่ยวนะ น้องดึงบ่ขาดเลยพวกนี้ อ้าโธ่ ดึงบ่อยากขาดเลยพี่น้องผู้ บ่ได้เฮ็ดเอาได้นี่พี่น้อง
เอฟ ซี แนะนำเกี่ยวยกโปเนาะ
แม่นแถวนี้มีบ่ไปหาเบิ่งบ่น้อง
บ่มีดอกคิดว่า
มันแพงบ่
บ่แพง
ลองไปหาเบิ่งปะบ่เทื่อเกี่ยวมาใหม่ นั่นแหละบ่แล้วแท้ๆพี่น้องเอ้ยถุงอัน ข้าวพันธุ์ไทยมื้อนี้เฮาน่ะเกี่ยวบ่เข้ากะมันกินแรงงานเฮาหลายแล้วมันก็เมื่อยพี่น้องแล้วมันก็บ่คักอีกเนาะ
เดี๋ยวเราไปหาเกี่ยวยกโปแป๊บหนึ่งเด้อพี่น้อง
ไป ได้มาแล้วพี่น้อง เกี่ยวยกโปเนาะนี่ มันจะเป็นแบบคนยกโปเนาะ ฟ้าพี่น้องบนนี้ความสูง เห็นไหม อือหือ ว้าวทกเข่าคักขนาดเลย เกี่ยวเข่ามันก็สิบ่เมื่อยเนาะพี่น้อง เพราะว่ามันไม่กินแรงเรา แต่ก็ยังบ่สิ้นเพราะว่าเป็นเกี่ยวใหม่เด้พี่น้องบ่เคยใช้จักเทื่อตัวนี้ นี
หนั่กบ่
หนักอยู่นะ พี่น้อง หนักได้เข่านี่ เอาไว้แบบนี้เลย
คิดว่าบดฝนที่แท้น่ะบดลมหนาวมา ปลายฝนต้นหนาวเนาะเพิ่นว่าเนาะ
แม่นสิหนาวอหลีละบ่บาดนี้เนาะ
คืออยู่ไทยนะพี่น้องเพิ่นเว้าว่าฝนบ่ตกแต่ว่าน้ำน่ะขึ้น
บ่
แปลกเด้เพิ่นเว้าปีนี้นะ
บ่แม่นเพิ่นปล่อยเขื่อนบ่
ก็คืออันเขื่อนของ เขื่อนเขื่อนภูมิพลเนาะพี่น้องเพิ่นเว้าว่า ยังเหลือแค่สองเมตรเอง
เพิ่นปล่อยบ่
บ่เพิ่นเต็มเหลือสองเมตรแล้วเต็มเขื่อนหั้นนะ
โอ้ โอ้แล้วเพิ่นปล่อยบ่จัก
เพิ่นเลยว่าปีนี้นะน้ำหลายเพิ่นว่าเนาะ
อืม
ระวังน้ำน้ำน้ำแบบน้ำท่วมเพิ่นว่า ทางเฮาละเบิดฝนละเด้อพี่น้อง
มันสิเป็นน้อยๆเนาะพี่น้องเรายังบ่ชินหั้นนะแต่ว่าเกี่ยวที่เราเกี่ยวแล้วมันมันสิมันสิใหญ่กว่าหั้นเนาะนี่มันจะเป็นเกี่ยวแบบนี้ มันสิเกี่ยวได้ไวเพราะว่าเราชินแต่แบบนี้ค่ะมันมันคมอยู่แต่ว่ามันน้อยนะพี่น้อง มันเกี่ยวแบบคือบ่ไวหั้นนะเรา
บ่เคยเห็นจักเทื่อเกี่ยวนะ
เราไม่ชินไง บ่เคยเห็นจักเทื่อ
เพราะว่า เราไม่เคยใช้
แต่ว่าต่อไปก็ต้องทำความชินแล้วแหละเพราะว่ามันคักมันคม คมคักหั้นนะ
มาลุ้นนำกันเด้อพี่น้องข้าวพันธุ์ไทยนี่เฮาสิได้ทั้งเบิดจักสอบเนาะ ก็คือเฮาสิปั่น
แม่น
ปั่นอันตัวนั้นเบิดก่อนแล้วจะมาปั่นตัวนี้นำหลัง แม่เพิ่นว่าว่าให้แยกกัน แล้วก็รสชาติจะเป็นยังไงจะหอมนุ่มไหม
เพราะว่ายังบ่เคยกินจักเทื่อแต่นี่พี่น้อง
ใช่
เอามาแล้วก็เฮ็ดอัน พันข้าวเลย
คักอยู่ เต็มเม็ดเต็มหน่วยดีเนาะ
มันอันนั้นใบน้อยเนาะน้อง
ใช่
ใบมันน้อยนะพี่น้องมันละคักแบบเวลาเราเกี่ยวมันก็คักนะ
หลังจากที่เกี่ยวข้าวแล้วเราก็สิพากันไปหาขุดจิหล่อเนาะ ก็คือจิหล่อนะเบิดเดือนนี้เพิ่นก็สิ กลับบ้านแล้วแหละพี่น้องเอ้ยจิหล่อนะ
หมดแล้วเนาะ
อืม เพิ่นก็สิเบิดฤดูเพิ่นละได้ ผู้ใดได้กินจิหล่อเลยก็คอมเมนต์บอกแหน่เด้อ บางคนเพิ่นก็บ่กินนะพี่น้องเอ้ยจิโป่มจิหล่อ
โตยังอันนี้พี่น้อง นี่ บงหาร
บงหารคนเยอะ นี่ไง
ข้าวสูงเฮากะเวลาเกี่ยวกับมันบ่เจ็บหลังเนาะพี่น้องบ่เจ็บแอวคักอยู่เดะ
ใช่
ผาดข้าวก็สิวางไว้ผาดละ ปกติสิบห้ากรัมแล้วมันใหญ่โพดมัดหนึ่งนะพี่น้องเอาสิบกรัมพอเนาะผาดละสิบกรัมเวลาเรามัดมันจั่งแบบว่าพอดี วิธีเกี่ยวก็นี่แหละพี่น้องนี่เกาะมา แล้วก็จับจับแล้วก็ดึงนี่ แบบนี้เลย เกาะมานี่ จับแล้วก็ดึง มันจั่งบ่ถึกมือนะพี่น้อง มันจั่งบ่เกี่ยวมือตัวเอง เกี่ยวข้าวเกี่ยวไปเกี่ยวมาเห็นแบบนี้แล้วท้อเลยพี่น้องเบิ่งป๊าดโตข้าวล้มแล้วนี่แล้วนะแบบนี้เลย เพราะว่าหม้องนี้ค่ะมันสูงแฮงเนาะ สูงแบบป๊าดท่วมหัวน้องโตเกียวเลยพี่น้องหม้องนี้น่ะ มันก็เลยล้มเนาะป๊าดโตบ่อนนั้นมันงามแฮงส่วนบ่อนที่ อันนี้คือธรรมดาบ่ได้งามปานใดก็คือสูงส่ำนี้พอกำลังดีพี่น้องกำลังคักเนาะส่ำนี้ มันบ่ล้มป๊าดโตข้าวล้มนี่มันสิเกี่ยวช้าเกี่ยวยากเด้อพี่น้อง
เกี่ยวตำหลังเนาะ
นั่นแหละมันก็เกี่ยวตำหลังอะเกี่ยวเอาตัวมันยืนก่อนซะเนาะป๊าดโต
ขนมป่านพี่น้องสาวซุกเพิ่นซื้อมาฝาก เป้ากิน <laughs> อืม อร่อยมาก
งัวพี่น้องผูกเลี้ยงไว้อยู่นี่เอาให้เปากินด้วยเปาบอกให้เปากินด้วยครับ
อุ้ยตาย
ลอง
อืม
<laughs> อร่อยครับ <laughs> อร่อย
ไส้ถั่วเหลืองเด้อพี่น้อง ผู้ใดมาเที่ยวท่าแขกอย่าลืมซื้อขนมป่านเพราะว่าเป็นของขึ้นชื่อของท่าแขกเนาะคำม่วน
แต่ว่าไปซื้ออยู่อั่น บขสดีกว่าเด้อพี่น้องมันหนาใหญ่เฮาซื้อตอนเมื่อเวียงอะ ทางอะนะคะน้อยๆหนึ่งมันว่าเป็นน้ำบางฮ้านบ่
อืม น่าจะ
สามมัดเซาห้าคือเดียว
ก้อนหนึ่งอันนี้ได้สองก้อน อันนั้น
เออน้อยแฮงทางขึ้นนั่นบางแคมทางถนนใหญ่นะ
ใช่
มันก้อนน้อย ราคาส่ำกันเลยสามมัดเซาห้าอันนี้นะอยู่บขสมันใหญ่
อืม แม่น
ใหญ่พี่น้อง
เปาเอ๋ยอย่าจ้องหลายลูก พี่น้องบงหารตัวใหญ่มาขึ้นผาดเข่า นี่ บงหาร <laughs> บงหารตัวใหญ่พี่น้องว่าเพิ่นมาขึ้นผาดเข่าแล้วก็มากินข้าวเฮา เพิ่นมักมากัดเข่าเฮาพี่น้องนี่คือศัตรูพืช <laughs> ศัตรูพืชเด้อพี่น้อง ถ้าเห็นหน้าตาแบบนี้นะจับ <laughs> จับไปขังไว้เด้อพี่น้อง <laughs> ศัตรูพืชนี่ <laughs> ศัตรูต้นไม้ศัตรูเข้าอันนี้นะ นี่พี่น้องแบบนี้จับง่าย จับสบายดี เอาไปขังไว้ศัตรูพืชนี่ เป็นสีขาวสีน้ำตาล นี่ เปล่า
เบิ่งบ่อนี้พี่น้องท่วมหัวเลย นี่ ขนาดเฉพาะต่อเพื่องก็ยังเพียงเอิกแล้วพี่น้องเบิ่งนี่ วิธีเกี่ยวก็คือ แบบนี้เลยพี่น้อง
ยืนเกี่ยว
ป๊าด สูงแห้งอะไรพี่น้องเลย
ไม่ต้องก้มเลย
แต่ว่าข้าวพันธุ์นี้นะถ้าว่ายอดนะสิคักเนาะ เอามายอดเพราะว่ามันสิสูงกว่าหญ้านะพี่น้องมัน มันแบบท่วมยากนะจ๊ะ
ใช่
สูงคักอะไรอันนี้นะ แต่เราก็บ่ซินเนาะมันสูงเด้ ไม่ค่อยได้เกี่ยวข้าวสูง
นี่ห่วงเพิ่นพี่น้อง
เนาะคักแล้วนี่พี่น้องเบิ่งนี่นุ่งอ๋อเบิ่งนี่
เรียวยาวมาก
เบิ่งนี่เต็มมากเต็มหน่วยขนาดเลยพี่น้อง
อืม
ข้อดีของการเกี่ยวข้าวล้มก็คือ บ่เมื่อยเนาะเพราะว่า เฮานอนเกี่ยวน้ำข้าวเลยพี่น้องเพราะว่าข้าวนอนเฮาก็นอนเกี่ยวเลยป๊าดโตพี่น้องคือมาสิสบายแท้บาดนี้ นอนเกี่ยวข้าว ข้าวก็นอนซับลาบอยู่พี่น้องเบิ่งข้าว ผู้ป๊าดโตซับลาบอยู่ นอนเป็นแถวเลยได้พี่น้องเอ้ยผู้ ปุ่น ซุบรุบใส่ลายอยู่ผู้ นอนคักนอนแน่เนาะ
จะเกี่ยวสิเกาะข้างมื้อใด
<laughs> เป่าเป็นกำลังใจให้ใช่ไหมลูก เป่า เป่าลูก นี่สิพาย่างขึ้นไปเบิ่งข้าวที่ว่าหน้าแซมเนาะพี่น้องแต่ก็เป็นข้าวพันธุ์ไทยคือกันนี่แหละก็คือข้าวแบบนี้เนาะที่เฮาแซมว่าอยู่ทางเทิงน่ะมันเหลืองหรือยังพี่น้องเฮาสิเกี่ยวเลยแล้วก็หาเบิ่งข่อยจิหล่อเนาะขุดข่อยจิหล่อเลยพี่น้องไป
มื้อนี้ก็เป็นมื้อที่ลมหนาวออกมาแล้วเด้อพ่อแม่พี่น้องเป็นปลายฝนต้นหนาวแล้ว
ใส่กุ๊กจนบ่ได้ลมแห้งอะหลี ลมแบบหนาวอะนะ น้องเกี่ยวใส่เสื้อแขนยาวอีกแล้วชั้นหนึ่งจีเนาะแล้วแกออกพี่น้องมันคุจิหล่ออย่ามันฮ้อนเนาะแต่ว่าลมน่ะหนาวแห้งตอนนี้ ลมดีดีแดดก็ยังบ่ได้ออกซะเนาะ ไปคุจิหล่อพี่น้องเบิ่งทางเทิงสิ
ไปหาข่อยจิหล่อก่อนเด้อบาดนี้เนาะ ข้าวที่เราแซมกะเป็นหย่อมๆเนาะพี่น้อง นี่ ไร่หนึ่งก็สิบ่หลายปานใดดอก ประมาณส่ำนี้เลย ตัวนี้แหละพี่น้องที่ข้าวเราแซมเนาะก็คือยังบ่ได้สุกปานใดพี่น้องเอ้ย
มันสิปนกันพี่น้อง มันก็ยังบ่สุก ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนาะแต่ว่าแม่ว่าเพิ่นให้เกี่ยวแล้วพี่น้องเอ้ยเบิ่งนี้นกกิน ยังเขียวอยู่เลยพี่น้องเบิ่งนกกินจะเป็นแบบนี้ขาวๆอยู่น้องขุดลงไปดับแรกก็หาหูก่อนเนาะจักหูสิไปทางใดใส่กรุ๊บก็จะบ่ได้พี่น้องความลมเนาะบ่เห็นหูบาดบ่เห็นหูซ้ำพี่น้องเอ้ยตัวนี้ค่ะโอ้ยนักขุดนักขุดยับไปก่อนอ่ามีสองหูพี่น้องอ้าเลิกๆตัวนี้ค่ะเพื่อจะได้กินจิโร่อ้าวถึงแล้วเพื่อจะได้กินจิโร่ตัวหนึ่งพี่น้องเลยฮะไปใส่แล้ว เข้าไปอีกแล้ว นี่ไต่ขึ้นมาเองเลยพี่น้องเบิ้งตัวแม่ไข่เต็มท้องแล้วนี่เจออีกแล้วพี่น้องนี่นักขุดแห่งชาติบ่เฮากระเป๋าเลยพี่น้องอ้ามีแต่สองหูสองตัวก็ไข่แน่เนาะสองรูเลยพี่น้องพวกนี้ที่เป็นหูไดเด้อป่ะบางเถื่อก็มีทั้งสองหูก็มีเฮ้ยน้องถึงแล้วนี่ตัวแม่แต่ว่าตัวน้อยเนาะตัวน้อยนี่แหละมันไข่พี่น้องตัวนี้น้อยมันไข่มันมันเพราะว่าเป็นตัวแม่เนาะค่ะตัวนี้คือสีเหลืองแท้บางเถื่อมีสองตัวก็มีเด้ โอ้ ปานกระปู โอ้บ่มีพี่น้อง หูลอก มาอีกแล้ว เจออีกแล้ว สองหูอีกแล้ว เพื่อสิได้โตหนึ่งเนาะพี่น้องใส่เหือแห้งหลายขนาดใส่แห้งหลาย กว่าจะขุดได้ตัวหนึ่ง ดูหัวมัน ลงมาห้องนี้ผัดมีหูแยกบาดโอ้ย มีสองหู มาหูนี้ โอ้เห็นแล้ว นี่พี่น้อง เออใกล้สิเบิดยามเพิ่นแล้วพี่น้อง บ่แม่นเพิ่นไข่ออกแล้วบ่เนาะหนู
ยังดอก
ขอให้อย่าลึกก็แล้วกัน สาธุพี่ งูบิดมาพี่ อือฮึ เป็นเกลียวเลย โอ้ถึงแล้ว อุ้ย เจอแต่ตัวเมียเนาะพี่น้อง เจอแต่ตัวตัวแม่มันมึงนี่ อุ้ย นี่ พุดละผัดอันมีหูออกพี่น้องเบิ่งนี่ ตัวสีดำๆอันนี้คือจิ้งหรีดเนาะ
ใช่
นี่พี่น้องป้าตุ้ยแท้
ไข่ด้วยค่ะ
บัดไปหาหลีไม่ได้เด้อนี่
เอามาเลยเอามาเลย
น้อง จิ้งหรีด คือสิบอกว่า เฮาน่ะ เคยไปจับจิ้งหรีดได้พี่น้องคือ ไปจับเอากลางคืนแบบไปก้านเอานี่แหละ มันสิอยู่ตามไห่นาเนาะพี่น้องเฮากะ คุบเอานะน้องเนาะ เฮาสิเห็นเพิ่นไต่อยู่แบบหญ้าแบบนี้แหละอยู่ตามไห่นานะพี่น้องเฮาก็สิคุบเอาคุบเอาแต่ก็บ่ได้หลายแต่ว่าถ้าอยากได้หลายก็คือ เอามุ้งมากวดเอากลางคืนเนาะพี่น้องสิได้ทั้งจิ้งหรีดกับ ตั๊กแตนแมงมันแล้วก็เขียดน้อยเนาะพี่น้อง ว่าคุดจิหล่อพอได้จิ้งหรีด ภาษาลาวเอิ้นว่า จีนายเนาะภาษาไทยเอิ้นว่าจิ้งหรีด ส่วน จิหล่อก็คือภาษาลาวเอิ้นว่าจิหล่อภาษาไทยเอิ้นว่าจิโป่มเนาะพี่น้อง อุ้ย ถึงแล้ว ป้าไปอยู่ให้หน้าค่ะตื้นๆเนาะพี่น้องบางไข่เนาะตื้นๆนี่อุ้ย ดองเก่งๆพู เออ ถึงหรือยังเนี่ย
รูตัน รูตันแล้ว ใช่ไหม ได้ยังไม่ถึงสิบตัวเลยนี่ เพราะว่าสิเบิดยามเพิ่นได้พี่น้องเลย
ถึงแล้ว
อืม
ถึงนครพนมแล้ว น้องอุ้ยอุ้ย อ๋อตัวเต้นเก่งขนาด
หูต่อต่อกันเลย
นี่ว่าได้หูออกอยู่นี่
สองรู
ได้สิบโตเกือบบดแห้งแล้วพี่น้องเมื่อยแห้ง ขุดดินมันเมื่อยได้ อุ้ยถึงแล้ว เอ้าก็เห็นพันติ่งกินนี่น้อง
ดุดเขาอีกวะ
ดุดๆอยู่ อุ้ยนี่ดิ
เด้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 
เป็นขี้เข็บแล้วพอแห้งเนาะพี่น้อง คือคือกันได้ขี้เข็บกับอัน จิหล่อนี่เห็นดิเจอแล้ว หัวมันคือกันได้พี่น้อง นี่ ได้แล้ว
ปาดนก
รถแล่นไป
นกหลายขนาดเลย โอ้ เยอะมาก มันลงกินข้าวให้นี่พี่น้องนี่ หลายแหงเนาะ
นกหลายแค่นี้ ไข่นี้มีสองหูมีสองโตได้พี่น้องเบิ่งนี่ อ้าขุดอีกหูหนึ่งเจออีกแล้ว ถือว่าหมานหมาน เดี๋ยวสิให้เป็นดองออกมาเลย นี่พี่น้องนี่ เนี่ยปลาตัวแม่เบิดสองตัวนู่นพี่น้องไข่เต็มท้องเลยอะเป้านี่ นั่นกัดดังเป้าซะ นั่น นั่น งามงาม งามงาม ไปลูกโอ้ย ลูกอะไรเนาะ เป็นแต่ก็ไปนะ คุดหูจิหล่อเก่งแท้นี่พี่น้องของเป้านี่ <laughs> บ่มีแห้งอุ้มอังเป้าแล้วพี่น้องเอาสำหรับคลิปนี้เนาะ เฮาก็สิได้จบคลิปไว้เพียงเท่านี้พี่น้องเพราะว่าสาวซุปเพิ่นก็เฮ็ดอยู่เฮ็ดกินให้ น้องนอนก็สิเอาข้าวมาส่งแม่อยู่เฮือนเอ้ยหมีเนาะพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ฝากพ่อแม่พี่น้องกดไลค์กดติดตามกดแชร์เด้อและที่สำคัญ บ่กดข้ามโฆษณาเนาะพ่อแม่พี่น้องพบพ้อกันคลิปหน้าเด้อ สบายดีบ๊ายบาย